สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube และ Facebook นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ วันนี้ผมมีมีดเหน็บนะครับเหล็กแหนบนะครับ มาพร้อมกับ ด้ามแล้วก็ฝักไม้ประดู่นะครับเป็นสีธรรมชาตินะครับ ชุดก่อนนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำด้านชุดนั้นขายหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับเป็นสีไม้ธรรมชาติสำหรับคนที่ชอบเนี่ยครับ สีเนื้อไม้ เพียวๆแบบนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาเล่มละนะครับ มีดพร้อมฝักนะครับราคาเล่มละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่าเนี่ยครับราคานี้ครับทั้งถูกทั้งสวยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ นี่ครับเล่มที่หนึ่งครับ ลวดลายสวยนะครับ นี่ครับด้านนี้เป็น ตาไม้นะครับสวยมากนะครับ หวายที่รัดนะครับเป็นหวายเทียมนะครับก็คือพลาสติกเนี่ยแหละครับแต่เป็นพลาสติกชนิดพิเศษนะครับ สำหรับงานจักสานนะครับที่เขาทำตะกร้ากระเป๋านะครับพวกนี้ทนทานกว่าหวายจริงนะครับ นะครับ หวายจริงเวลาโดนน้ำนะครับโดนฝนนะครับมันจะชื้นแล้วก็เปื่อยกรอบง่ายนะครับ แต่นี่ครับหวายเทียมนี่คือนี่ครับลื่นเลยนะครับเงานะครับสวยด้วยนะครับ ตัวใบมีดเหมือนกันทุกเล่มนะครับ เนี่ยดูเล่มที่หนึ่งนี่นะครับ แล้วก็เล่มที่โชว์ครับทรงเดียวกันเป๊ะนะครับความยาวเท่ากันนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วทุกเล่มนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วทุกเล่มนะครับ กรีดร่องเลือดนะครับ สันนะครับ ยาวประมาณนะครับเจ็ดมิลนะครับ ไล่ปลายนะครับ เข้าด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปลอกด้ามเป็นปลอกสแตนเลสนะครับ ฝังหมุดทองเหลืองขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลหนึ่งจุดนะครับ จริงๆอ่ะไม่ฝังหมุดก็ได้นะครับ เพราะว่าเฉพาะกาวนี่ก็โคตรแน่นอยู่แล้วนะครับกาวอีพ็อกซี่นะครับไม่เหมือนกับคลั่งนะครับ คลั่งถ้าคนใส่ไม่แน่นนะครับ ใส่ไม่เต็มนะครับมันจะหลุดง่ายนะครับแต่นี่คือกาวอีพ็อกซี่แน่นอนกว่าคลั่งนะครับ เล่มที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ฝักเราก็จะทำแบบ คับนะครับแล้วก็ให้มันแน่นไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเล่มที่สองนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ความกว้าง สองจุดสอง เกือบเกือบ สองจุดสาม เท่ากันนะครับ นี่ครับเหมือนกันนะครับ นี่ดูลายด้าม เป็นลายหางปลานะครับ สวยนะครับเล่มนั้นก็ใช่นะครับนี่ครับลายหางปลานะครับ มาดูฝักเล่มที่สองนะครับ ตอนนี้ก็คือเลือกแต่สีฝักนะครับอย่างเดียวแล้วนะครับชอบฝักเล่มไหนก็สั่งเล่มนั้นได้เลยนะครับ เล่มที่สามครับชุดนี้มีสี่เล่มนะครับ ค่อยๆดูกันช้าๆนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับเหมือนกันนะครับ เพราะเราตั้งใจทำให้มันเหมือนกันนะครับ เล่มสุดท้ายราคาถูกกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามีตำหนิตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่รู้ไปเป็นอะไรนะครับ นี่ครับแต่รูปดูแล้วไม่เป็นไรแต่แค่สีสีมันเป็นเนี่ยครับสีมันไม่ใช่สี เนื้อเดียวกันนะครับ เหมือนกับเป็นคราบกาวนะครับนะครับคราบกาว ตัวนี้ลดให้เลยหนึ่งร้อยบาทเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ้าวดูสีฝักนะครับ เล่มนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แค่นั้นเองครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เอาไว้เล่มสุดท้ายนะครับเพราะว่าคนส่วนมาก ดูคลิปไม่จบกันครับ ราคาก็อยู่ในคลิปบอกในคลิป ก็ยังมาถามว่าราคาเท่าไหร่ครับผมก็งงกับลูกค้านะครับ นี่ครับ ขนาดเขียนไว้ในโพสต์เลยนะครับว่ามีดเหน็บพร้อมฝักด้ามไม้ประดู่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางในคอมเมนต์ก็ยังมาถามอยู่ว่า ราคาเท่าไหร่ครับ <laughs> อ้าวนะครับสวยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเล่มสุดท้าย หนึ่งพันห้าร้อย มีตรงนี้แค่คราบกาวนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งานเลยนะครับ นี่ เอาละครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับทักทายมาได้ครับเล่มที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่งพันหกร้อย บาทเล่มที่สี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจนะครับทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ